สวัสดีค่ะ พบกันอีกแล้วนะคะ กับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ FC ค่ะ วันนี้คมพันธุ์จะเชื่อมมะนาวค่ะนี่ค่ะ มะนาวซื้อมาจากป้าดอกล่ามพี่สาวคมพันธุ์ ตุลากันค่ะเอามาดูขั้นตอนแรกเลยค่ะ เราก็มาปอกมะนาวก่อนนะคะ ปอกเปลือกมะนาวก่อนค่ะสวัสดีค่ะ มาค่ะ FC ค่ะ ปอกเปลือกมะนาวค่ะ นี่ค่ะเราก็ปอกโอ้ มีดคมมากเลยค่ะ ค่อยๆปอกด้วยค่ะพี่น้อง ปอกอย่าให้โดนเนื้อนะคะ ให้มีขาวๆแบบนี้ค่ะ ปอกเปลือกมะนาวนี่ค่ะโดนแล้ว เพราะว่ามีดคมมากค่ะ ระวังมือนะคะ มะนาวนี้จะปอกยากกว่ามะกรูด มะนาวลูกเล็กแล้วก็ เปลือกจะบาง มะกรูดนี่เราก็ ทำง่ายกว่าค่ะเฉือนปื๊ดๆเลยค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยเราก็ผ่า ครึ่ง แบบนี้ค่ะ ผ่าแนวขวางแบบนี้ค่ะ เราต้องผ่าแนวขวาง สวยค่ะ ปอกต่อค่ะ เดี๋ยวผ่าให้เสร็จก่อนแล้วค่อยผ่ากลางทีเดียว ปอกเปลือกให้เสร็จก่อน ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ค่อยๆปอกกลัวมีดคมมากเลยค่ะ มะนาวก็โอ้ น้ำเยอะค่ะ เปรี้ยวปาก เปรี้ยวปากเป็นแต่อยากกินกับเกลือเต็ม จ้ำเกลือเนาะพี่น้องโอ้เป็นตาแซ่บ โอ้ ระวังระวังระวัง นี่ ผ่าแบบนี้ค่ะ ผ่าครึ่ง ตามขวางนะห้ามผ่าตามยาวถ้าผ่าตามยาวเนาะเราจะบีบเมล็ดออกยากมาก นี่ค่ะ ได้2 ลูกแล้วค่ะนี่ค่ะ2 ลูกแล้ว เดี๋ยวให้กุมพันปอกเสร็จก่อนนะคะกุมพันจะถ่ายอัปเดตให้ดูนะคะ เป็นทีละขั้นตอนค่ะ ขั้นตอนนี้ก็คือปอกเปลือกมะนาวก่อน อร่อยอร่อยนะคะ FC ค่ะ เดี๋ยวปอกเสร็จกุมพันอัปเดตให้ดูนะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะกุมพันปอกมะนาวเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ใช้เวลานานเหมือนกันค่ะ ต่อไปก็จะไปผ่าครึ่งนะคะ ผ่าครึ่งผ่าตามแนวขวางค่ะผ่าแล้วก็ บีบน้ำบีบเมล็ดออกค่ะ ตามไปดูกันเลยค่ะ เอามาดูต่อเลยค่ะ FC ค่ะ ตอนนี้ก็คือผ่าครึ่งเรียบร้อย ทีนี้เราก็จะบีบน้ำกับเมล็ดออกนะคะ บีบในน้ำเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ บีบในน้ำเลยค่ะ ขออนุญาตไม่สวมถุงมือนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ แล้วก็บีบเมล็ดแล้วก็ น้ำออก บีบใส่น้ำเลยค่ะ เดี๋ยวน้ำเราก็นำไป ล้างจานล้างห้องน้ำได้ค่ะ มะนาวถ้าเราจะเชื่อมเนี่ยค่ะ เราควรที่จะ คัดเลือกมะนาวที่แก่จัด มะนาวที่แก่จัดนะคะ จะบีบเมล็ดออกง่าย แล้วก็บีบน้ำออกง่ายค่ะ ถ้าไม่แก่จะแข็งค่ะ แข็งแล้วก็ บีบยาก แล้วก็น้ำไม่ค่อยมีค่ะ เพราะนั้นคัดเลือกมะนาวที่แก่จัดมาทำเลยนะคะ ในการเชื่อมค่ะ FC ค่ะ คมพันจะเชื่อมมะนาวนะคะ ตอนนี้กำลังบีบน้ำกับเมล็ดค่ะ บีบในน้ำเลยค่ะ จะบีบง่าย นี่ค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ มะนาวจะบีบยากนะ บีบยากกว่ามะกรูด คุมพันต้องใช้แรง มือสองข้างเลยค่ะนี่ค่ะ บีบช่วยกัน แต่มะกรูดเนี่ยบีบ ไอ้ข้างละซีกได้เลยนะคะ แต่มะนาวนี่ไม่ได้ค่ะ ต้องใช้แรงรวมกัน บีบยากพอสมควรค่ะ โอ้โห แข็งปิ๊กเลยค่ะ แสดงว่าเป็นมะนาวที่ยังไม่แก่เท่าไหร่ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชม มากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ จะให้ FC ดูว่าเราเวลาเราบีบใส่น้ำเลย น้ำจะช่วยหล่อเลี้ยง ทำให้มะนาวนุ่มขึ้น แล้วก็ บีบได้ง่ายขึ้น ครูพันธุ์ใช้วิธีการบีบนะคะ ปึ๊บ บางคนอาจจะใช้ช้อนใช้อะไร คว้านออกก็ได้ค่ะแต่ว่าครูพันธุ์ ทำแบบนี้จะทำง่ายกว่า บีบใส่น้ำเลยค่ะ เมื่อกี้ครูพันธุ์ปอกใช้เวลานานนะ กว่าครูพันธุ์จะปอกเสร็จ มะนาวจะปอกยากกว่ามะกรูด มะกรูดปอกง่ายแล้วก็บีบง่ายด้วยค่ะ มะนาวความยากเนี่ยคือทำยากกว่ามะกรูดนะคะ นี่ค่ะบีบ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  บีบใส่น้ำเลยค่ะ โอ้โห ถ้าอันที่แข็งๆก็คือมะนาวยังไม่แก่ ถ้าเจอลูกที่แข็งๆอะค่ะ เจอมะนาวอ่อน เพราะนั้นต้องใช้มะนาวแก่คุณค่า สารอาหารนี่จะดีกว่ามะนาวอ่อน นี่ค่ะ อันที่บีบเสร็จแล้วคุณพันก็จะนำขึ้น ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตาม กดไลค์กดแชร์ค่ะ นำขึ้นไปใส่ในกระมังไว้ไอ้ที่บีบแล้วค่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ อาศัยความเร็ว โอ้ ใช้แรงเยอะเหมือนกันค่ะ กล้ามเนื้อมือ อย่าลืมนะคะ คัดเลือกมะนาวที่มี ลูกแก่จัดนะคะ มาทำ จะได้บีบง่ายๆ มะนาวที่เป็นมะนาวอ่อนเนี่ยจะน้ำไม่ค่อยมีนะ น้ำไม่ค่อยมีอยู่แล้ว แล้วก็บีบยาก โอ้โห สุดยอดเลยค่ะ FC ค่ะ ใช้แรงเยอะ บีบในน้ำ บีบง่าย เราแช่น้ำไว้เนี่ยเขาก็จะอ่อน เปลือกไอ้หนังมะนาวก็จะอ่อน แล้วก็ น้ำก็จะซึมซับเข้าไป ใน มะนาวนี่ค่ะ ก็จะทำให้มะนาวอ่อนตัวแล้วก็จะบีบง่าย ทานกับกาแฟหรือว่าทานเป็น อาหารว่างก็ได้นะคะ มี คุณค่าทางอาหารสูงนะคะ มะนาวเชื่อมอะค่ะ มีคุณค่าทางอาหารสูง บีบไปเลยค่ะ น้ำมะนาวตรงนี้ค่ะ เราสามารถที่จะนำไปล้างห้องน้ำ ไปผสมน้ำยาล้างจาน โอ้ หอม หอมมากเลยค่ะ ต้องเป็นมะนาวที่แก่จัด เวลา ผ่าครึ่งก็ต้องผ่าตามแนวขวาง ต้องผ่าตามแนวขวางนะคะ ถ้าผ่าตามแนวยาวเนี่ยบีบยาก บีบยากมากค่ะ จะมีปัญหาในการบีบอีก แล้วก็ชิ้นไม่สวยค่ะ ชิ้นไม่สวยเราต้องใช้ลักษณะเป็น ตามแนวขวางเลยค่ะ ก็มีบางลูกที่คมพันหั่นผิด ไป หั่นตามแนวยาวดูไม่ถนัดค่ะ ก็จะบีบยาก FC ค่ะ เรียบร้อยค่ะนี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็คั้นเลยค่ะ เราจะคั้นเกลือนะคะ อันนี้จะเป็นการคั้นรอบที่หนึ่ง คั้นเกลือ3รอบ รอบละ3ช้อนโต๊ะใส่ลงไปเลยค่ะ 1 2 3 กุมพันทำให้ดูเลยนะคะ นี่ค่ะ กุมพันจะคั้นเกลือ นี่ค่ะ คั้นเกลือเพื่อว่าให้เปลือกเขาลดความขมออก นี่ค่ะ คั้นใส่กระมังเลยค่ะ จะคั้นทั้งหมด3รอบค่ะ FC ค่ะ คั้น คั้น คั้นออก คั้นแล้วก็ล้างน้ำ ก็ประมาณ3รอบ อันนี้เป็นรอบที่หนึ่งนะคะ FC ค่ะ นี่ค่ะ รอบที่หนึ่ง คั้นรอบที่หนึ่งค่ะ คั้นเกลือนะคะ คั้นเกลือ นี่ค่ะ พอแล้วค่ะ ทีนี้เราก็จะไปล้างออกค่ะ ล้างน้ำออกเรียบร้อยค่ะ ต่อไปคั้นรอบที่สองค่ะ FC ค่ะ 1 2 3 เกลือ 3 ช้อนโต๊ะเลยนะคะ คั้นต่อค่ะ อันนี้เป็นการคั้น รอบที่สองนะคะ คมพันธ์กำลังทำมะนาวเชื่อมค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ คั้นเกลือเพื่อที่จะให้ ความขมจากเปลือก จากมะนาว ลดลงค่ะ นี่ค่ะ คั้นรอบที่สองค่ะ นี่ค่ะ ทีนี้ก็ล้างออกอีกค่ะ ล้างออกอีกนะคะ ต่อไปคั้นรอบที่สามค่ะ คั้นเกลือรอบที่สามค่ะ FC ค่ะ 1 2 3ค่ะ ใส่เกลือ3ช้อนโต๊ะค่ะ คั้นไปเลยค่ะ อันนี้รอบที่สามแล้วนะคะ รอบที่สามแล้วค่ะ คั้น3รอบแล้วก็ล้างจนน้ำใส เสร็จเรียบร้อยเราก็แช่ น้ำเกลือไว้ค่ะ แช่น้ำเกลือไว้ วันนี้คมพันธ์จะแช่น้ำเกลือชั่วโมงเดียวค่ะ แช่ชั่วโมงเดียวเราก็เชื่อมได้เลยค่ะ ช่วงที่เราแช่เราก็ใส่เกลือ3ช้อนโต๊ะนะคะ พอแล้วค่ะ ล้างเลยค่ะ ล้างออกเลยค่ะ เอามาดูค่ะ FC ค่ะ คั้นเกลือ3รอบ รอบละใส่เกลือรอบละ3ช้อนโต๊ะนะคะ ทีนี้เราก็จะแช่น้ำเกลือค่ะ คมพันธ์จะแช่น้ำเกลือนะคะ ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไปค่ะ อันนี้คือ500มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร นี่ค่ะ ขออนุญาตใช้มือนะคะ อันนี้คือ 1,000 มิลลิลิตร ก็คือเท่ากับ1ลิตร ต้อง1ลิตรครึ่งค่ะ 1 ลิตรครึ่งถึงจะท่วม นี่ค่ะ 1 ลิตรครึ่งท่วมพอดีค่ะนี่ค่ะ ใส่ประมาณ1 ลิตรครึ่งเลย จะได้ท่วม แล้วก็ใส่เกลือลงไปค่ะ1 2 3 ช้อนพูนเลยค่ะ ใส่เกลือลงไป3 ช้อนเลยค่ะ FC ค่ะ3 ช้อนพูน นี่ค่ะ แช่น้ำเกลือไว้นะคะ แช่น้ำเกลือไว้ประมาณ แช่ไว้ประมาณ2 ชั่วโมงค่ะ FC ค่ะไป แช่2 ชั่วโมง ตอนนี้ก็บ่าย4 โมง 4 โมง 25นะคมพันจะแช่ไว้2 ชั่วโมงนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราค่อยมาดูวิธีการเชื่อมนะคะ เอามาดูกัน FC ค่ะ ได้เวลาแล้วค่ะ หลังจากที่แช่น้ำเกลือ 2 ชั่วโมงค่ะ FC ค่ะ แช่2 ชั่วโมง แล้วก็มาล้างน้ำแล้วก็บีบน้ำออกนี่ค่ะ ต่อไปก็ใส่น้ำตาลเลยค่ะ น้ำตาลใส่1 กิโลกรัมค่ะ ต่อมะนาว1 กิโลค่ะ เสร็จเรียบร้อยใส่เกลือค่ะ ใส่เกลือลงไป1 ช้อนโต๊ะเลยค่ะช้อนพูนเลยค่ะจวดเลยค่ะนี่ค่ะ แล้วก็ใส่ น้ำเชื่อม ใส่น้ำเชื่อม400 มิลลิลิตรค่ะ น้ำเชื่อม400 มิลลิลิตร ใส่ลงไปเลยค่ะนี่ค่ะปึ๊บ เทน้ำเชื่อมใส่ลงไปเลยค่ะ400 มิลลิลิตรใส่ FC ค่ะ ปึ๊บ400 มิลลิลิตรนะคะ ปึ๊บเสร็จเรียบร้อยค่ะ ทีนี้เราก็ใส่น้ำดื่มสะอาดลงไปด้วย น้ำดื่มสะอาด อันนี้คือ500 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตร 1,000 มิลลิลิตรก็คือ1 ลิตรค่ะ FC ค่ะ นี่ค่ะ ใส่น้ำเปล่าลงไป1 ลิตร น้ำเปล่า 1 ลิตรนะคะ FC ค่ะ น้ำเปล่า 1 ลิตร น้ำเปล่า 1 ลิตร น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม น้ำเชื่อม 400 มิลลิลิตร เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะ นี่ค่ะ เสร็จเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปตั้งไฟอ่อนๆนะคะ เตรียมเชื่อมค่ะ มาดูนะคะ FC ค่ะ คำพันธ์จะอัปเดตให้ดูค่ะ ตอนนี้ลงในหม้อเชื่อมเรียบร้อยแล้วค่ะ นี่ค่ะ เชื่อมมะนาวนะคะ FC ค่ะ วันนี้เชื่อมมะนาวค่ะ จะคั้นเกลือ 3 ครั้ง ครั้งละ 3 ช้อนโต๊ะนะคะ เกลือ แล้วก็ล้างออกให้สะอาดนะคะ แล้วก็แช่น้ำเกลือไว้ประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ น้ำแช่น้ำเกลือ ก็จะใส่เกลือ 3 ช้อนโต๊ะเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ FC ค่ะ ช่วงที่เราเชื่อมนะคะ ในขั้นตอนการเชื่อม น้ำดื่มสะอาด 1 ลิตร แล้วก็น้ำตาลทรายแดง 1 กิโลกรัม น้ำเชื่อม 400 มิลลิลิตร เกลือ 1 ช้อนโต๊ะค่ะนี่ค่ะ เราก็เชื่อมใช้เวลาเชื่อมประมาณ 2 ชั่วโมงค่ะ FC ค่ะ คำพันธ์จะมาอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ เอามาดูค่ะ FC ค่ะ ดูค่ะ โอ้ สวยงามค่ะนี่ค่ะ มะนาวเชื่อมคำพันธ์ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคำพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ FC ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ มะนาวเชื่อมค่ะมะนาวเชื่อม คำพันธ์ปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ คำพันธ์ปักสูตรไว้ใต้คลิป ช่วงที่เชื่อมนะคะ น้ำตาล 1 กิโลกรัม น้ำเชื่อม 400 มิลลิกรัม แล้วก็เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำดื่มสะอาด 1 ลิตรค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะเคี่ยวเป็นเวลานาน 2 ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จค่ะ จนกว่าจะได้ที่ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเชื่อมตอนนั้นคืนอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคำพันธ์จะถ่ายอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะ มาดูค่ะ FC ค่ะ ดูค่ะ โอ้ สวยงามค่ะนี่ค่ะ มะนาวเชื่อมคมพันธุ์ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันธุ์ ตุลากันค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะนี่ค่ะ FC ค่ะ สวยเลิศเลยค่ะ มะนาวเชื่อมค่ะมะนาวเชื่อม คมพันธุ์ปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ คมพันธุ์ปักสูตรไว้ใต้คลิป ช่วงที่เชื่อมนะคะ น้ำตาล 1 กิโลกรัม น้ำเชื่อม 400 มิลลิกรัม แล้วก็เกลือ 1 ช้อนโต๊ะ น้ำดื่มสะอาด 1 ลิตรค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะเคี่ยวเป็นเวลานาน 2 ชั่วโมงค่ะ นี่ค่ะ ก็เคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่าจะเสร็จค่ะ จนกว่าจะได้ที่ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเชื่อมตอนนั้นคืนอยู่ด้วยค่ะพี่น้อง เดี๋ยวคมพันธุ์จะถ่ายอัปเดตให้ดูเป็นระยะระยะนะคะ FC ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ สวยงามเลยค่ะ มาดูกันค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ เชื่อมมะนาวมะนาวเชื่อม ใกล้จะพอแล้วค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ ถ่ายอัปเดตให้ FC ดูเป็นระยะระยะนะคะ เสร็จแล้วค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ มะกรูดมันเอา เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ FC ค่ะมะนาวเชื่อมค่ะสูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ อร่อยอร่อยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ ช่ำๆเลยค่ะมะนาวเชื่อมค่ะ สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องภูมิพันธ์ตุลากันค่ะ ทำกินก็ได้ทำขายก็ดีค่ะ FC ค่ะโอ้ยช่ำๆเลยค่ะ เพิ่งเชื่อมเสร็จใหม่ๆค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะ สวยสดงดงามเลยค่ะ กุมพันปักสูตรไว้ใต้คลิปนะคะ นี่ค่ะมะนาวเชื่อมโคมพันค่ะ อร่อยเลิศรสเลยค่ะ เป็นมันเงางามเป็นมันวาวเลยค่ะ สวยสวยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะ สุดยอดเลยค่ะ มะนาวเชื่อมค่ะ FC ค่ะมะนาวเชื่อม สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องคมพันตุลากันค่ะ สวยงามเลยค่ะ ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องนี่ค่ะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องภูมิพันธ์ตุลากันมาดูมะนาวเชื่อมค่ะ พบกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ